ใส่ขี้เล็กความ โอ้ เนี่ย นะครับบังไฟใส่กี่ครั้งนี่ประมาณนี้ครับผม โอ้ดอกสวยครับดอกสวยบังไฟดอกร้อยฟ้าครับนี่ โอ้ดอกงามแห้งที่นี่อย่างเดียว บ้างนี่สมบูรณ์แบบบ้างนี่ โอ้ยเรียบร้อยครับระบายบ่ทัน
โอ้ยบ่ปิดสนามอีกโอ้ยสาธุนี่ละ
ที่นี่อย่างเดียวยอดของการเดินทาง เจอกันค่ะ สุดยอดของการเดินทางช่างเพ่งนาหนองแคนพิจารณาครับพี่น้องออกพรรษาปี65นะครับผู้ขามนะครับ นี่ที่นี่อย่างเดียวเข้ามานี่แหลมลูกแหลม แหลมทองการแพทย์นี่ไปไหน สวัสดีครับพี่น้องพอกระเมาล้อเล่นกินเนื้อผม มาทานจางเพียงมือตื้อๆนะครับปีนี้ล้อเล่นกินออกมาอยู่บ้านนะครับพี่น้องพุดข้าวปุ่นนะครับผู้เขาขามนะครับ บังไฟกับว่าร้ายดอกพี่น้องนะครับ
เอาไปตัวเดียวก็ไปกู้วินมา
พอได้บูชานะครับผม เปิดคลิปกันมาแบบบนมืดรวดมือนี้ เดี๋ยวชมปลากระป๋องสร้างเพ่งก่อนครับผม นี่ครับปลากระป๋อง โอ้ยมาเย็นเลยเด้ ดอกกระแบบผิวๆพี่น้อง <laughs> นั่นป้าดีคนด้วย <laughs> มันนิ่มแท้
ยังบนแห้ง
ล่มพี่น้องล่มโอ้ดอกงามดอกงาม ขายอยู่บ่ครับ20 บาท
ขายชาวบ้าน
<laughs> นี่ครับผู้เฮ็ด เบิ่นๆแน่พี่น้อง เบิดแล้ว
กูบ่ได้ว่าทำ
โอ้ยเสียสร้างเสียสร้าง
ก็ว่ามือหนึ่งของขาย
นี่ครับหน้าน้องแค้นนะพี่น้องนะครับปีนี้พี่โบพี่โบ พี่โบ เป็นไงครับ
มาทานมาทาน
อีสานบ้านเฮาพี่น้องปีละเทือนะครับถึงแน่แล้วยังนี่ฮันนี่รอดแล่นลี่ครับนี่
ครับครับผม
เจ้าเขาเจ้าเดิม
ครับผมเจ้าหน้าที่ครับ
ย่ามเขาจิจูดจังตีมือท้องโอ้ยมาเป็นแห้งเด้
ของแท้ครับของแท้
นี่นะครับอึกกระทึกครับพี่น้องออกพรรษาบ้านเฮานะครับพี่น้องปีนี้นะครับเดี๋ยวชมบรรยากาศกันแบบเต็มอิ่มนะครับ
โอ้ มึงไม่อยู่ครับมึงมันเบื่อ ตัว ของแท้นอนอยู่ของแท้
เฮ็ดเจ้าหน้าที่สุดท้ายนะครับเด้อ
พยาเลย
1 นาทีก็มีแห้ง
หนึ่งนาทีก็มีแหง
ครับอยู่ที่นี่ครับไปนะครับเอาเรา
จีจูดไว้นี่
บ่กอบไปเท่ไปจูบผู้ซ่านะ
ได้เล่นครับ
เอ
จุด้ปี
ยนี่ครับ
ครับไปหมดปีนาแก้ไขไหม
ที่เด็ดปลากระป๋องครับนี่
เอาเรานี่ครับ
ขาดว่าได้ครับ ยุ่มดากพร้อมแห้งเหียนลงเรื่อย
หกคนสามนุ่มโอ้ยสามนุ่มหกคนวะเนี่ยเว้าผิด
ครับครับครับ เรานี่
สามคนหก
เอาเดี๋ยวรอชมบรรยากาศนะครับพี่น้องอยู่วัดนะครับนี่ครับเจ้าของค่ายเพิ่น เป็นไงครับปีนี้
โกยบ่
เขาอยู่
เอาบ่เก่า แห้งกับเบิดกว่าเก่า
นี่ครับ สร้างหน้าน้องแคนพี่น้องบังไฟเพิ่นมีแต่เท้าคอรอพี่น้องนี่ บังไฟเจ้าหาเส้นครับนี่
30เดียวอ้ายมันก็ดี
พูดนิ้วจี้พี่โอ้ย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 สิใส่กับหลอดแล่นหลีรอบปีนี่ครับ
ครับ
เขตเข้ากันเนาะลุงเนาะ
ครับจะเต็ม
<coughs> ลิ้นแข็งแน่หรอบ่ปีนี่
บ่ มันนอนนี่เลยมันยังเดียวอยากอีข้อกันยังบ่ข้อ
โอ้ มีแต่เท้าคอรอพี่น้องจะมาเฮ็ดเหียนได้จังหวะอย่างนี้บังกันบักใหญ่เลย เอาครับปีนี้ก็มีบ่หลาย ชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับผมเปิดฤดูกาลพี่น้อง เอา ปลากระป๋องสร้างเบิ่มเพิ่น บ้านเฮาก็ประมาณนี้แหละครับ บ้านเฮาก็ประมาณ หอยก็มาจูดใกล้เดี๋ยวมา โอ้มาแห้งเถอะเว้ย โอ้ดีละดีละคือดีแต่ว่า บ่ได้ยินหูออกหูเขาครับนี่ครับบังไฟดอกพี่น้องนี่ กำลังทำการนะครับผม <coughs> บังประมาณจักเส้นท่าน บังประมาณจักเส้นครับ
60 60
60 เส้นครับพี่น้องเอา ดอกสีใดครับสีดำเมื่อสีแดงครับ
สีขาวสีขาว
ห่วย <laughs> เอามาแนวนั้น
ขาซบ
นี่ครับ FC โอ้ยพูดนะ ข้อบังไฟครับพูดเอเล่ครับสร้างไงเพิ่นกับมือข้างหลังกดดันออกสนามจริงกดดัน พร้อมทำการแสดง สร้างไหนนี่ของพลสบ่ ขอให้พลสจงโชคดีโชคหมัน ขึ้นทุกโค้งแตกแห้งๆดอกให้หลาย โอ้ดอกจะเฮ็ดจังไรก็ยิ้ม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  เล็กบ่ใหญ่บ่ ปีห้าเล็กใหญ่หลาย ปีเล็กหน่อยครับพี่แต่ว่าพุ่มดีอยู่ หายากทุกคนหมดเลย แต่ว่าหุ่งนี่โคตรหุ่งเลย ไฟดอกเลยพี่น้อง โอ้หงงงงที่ทำให้โกบหงพี่น้องเลย เดี๋ยวมันเสียงยังมันเสียงยัง มากรีดไฟใส่หน้านี่แม่นี่สิพาไปนี่แม่นี่ นี่พี่น้องนี่ เดี๋ยวไฟรอเล่นกินน้อยๆเบิ้ง นี่ มึงกี่นี่ยังเจ้า โอ้ดอกเล็กกี่เล็กหน่อยครับแต่ว่าก็หุ้งแห้งนะครับผม หุ้งแห้งหุ้งแห้งแต่ว่าสูงนะครับ พุ่มพุ่มพุ่ม ล่มครับบ้านเฮาล่มครับช่วงนี้ ล่มออกพรรษาเบิดเรียบร้อย เพราะว่าหลายยายฮะ เฮ้ยสั่น เบิ่งไฟโพไซนะครับเด้อ ไฟโพไซ แหมเบิดล่ะโอ้ย มาทานพี่น้อง ครับโอ้คนมาเบิ่งหลายพี่น้อง คือเก่ามาทานคือเก่า โอ้ยยังแถมอยู่ยังแถมอยู่ว้าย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 ถอยได้แบบ ว้าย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  ปล่อยมาแถมหวดเลยเนาะ มาพี่มาพี่ หมดหวังกันหลายปีได้ลูกได้เมียแล้วเว้ย โอ้ยมาจูดเตะกระเป๋าให้กูได้สู้จะบังเนี่ย
เอาวะ ถือ
ผมไฟดอกหน้าน้องแก้นสไตล์นิ่มนวลนะครับผม เป่าไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องนะครับ นี่ครับสวยงามสวยงามสวยงามออกพรรษาบ้านเฮาครับผม โยนดาวมาในพี่น้องมันคือมืดแต่ นี่ครับโอ้งามงาม มาตรฐานเนี่ยเว้ยของสร้างเพ่งนี่แม่ กี่เล็กกี่เล็กมันหน่อยแล้ววะ มันโมหน่อยเลยมันเบิดก่อน แต่ว่านิ่มนี้หลายของไฟ ผมเข้าความสูงพี่น้อง เห็นแล้วขึ้นหอดบ้านสู้ๆครับผม ฝากไล่ฝากแก้วไปน้ำกันครับออกพรรษาน้ำกันครับอุบลราชธานีนะครับพี่น้อง นี่ครับ มาตรฐานของการเดินทางที่นี่อย่างเดียว มีแถมมีแถม แถมไม่แน่จักดอกเนี่ย เดี๋ยวไฟโพไส้สิออกอีกเล็กน้อยนี่ นี่ครับโอ้เดี๋ยวรอกินจะเอาตะไลนิวซีนะครับพี่น้องออกไปบางนี่นะครับผม
เอาพี่น้องนิวซีนิวซี
เดี๋ยวรอชมนะครับ
โอ้เขาว่าได้
พอดีเอาไปอัดของกู
หูหน่อยไร
เนี่ย
ปิด จับถือทางอยู่เลยพี่น้อง
ทางอยู่เลยพี่น้อง PPC นะครับ PPC PPC อย่างเดียว ไปโพไส้ได้ครับ บอกว่ามันจะโพไส้เหรอเนี่ย
เอ้ยคัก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 
มาได้กว่าตัวนะผมมีผู้ถือ
ใช่
เบิ้ลละครับพูด โอ้ย บอกเว้ย ตากล้องมุมี่
ได้อยู่ได้อยู่ตัวนี้ไปอัดเอา
โอ้ยผ่าน ทอนิ้วซี่พี่น้องทอนิ้วซี่
พลาดได้
แต่ไล่ไม่ไพ่ครับพี่น้องนี่ ใส่ขี้เล็กความเนาะ มันจะบ่มีแห้งใส่ขี้เล็ก ไปไปไปไอคนไอคน ไปไหวไปแม่ไปละแม่ ไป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 ไอคนไอคนนี่ครับพี่น้องพุ่มดี บังไฟดอกครับตะไลดอกเด้อพี่น้องมันใช้ขี้เล็กนะครับ ภูมิปัญญาบ้านนอกนะครับนี่ อันนี้ยังกว่านี้สายยามันยังกว่านี้เนี่ย สายยามันยัง
โอ้ยมันเป็นยัง ลำบาก
แห้งหัว
เอ้กังนั่นเอาได้ไหมหวานนิดเดียว
เนี่ยติดเลยจะได้ติดแล้ว สาธุเด้อให้อยู่ดีมีแห้งเด้อผู้จูดติดเด้อ ผสมสีเล็กมันจะเป็นอย่างที่ครับ เดินเป็นเดิน เดินเป็นเดินแหลมลูกแหลม แหลมทองการแพทย์ ที่นี่อย่างเดียวฮึบ โอ้ดาวกระจายพ่อแม่ ออกคางรอดแล่นเลี่ย จังหวะนี่แก้วเป๊กขวมครับจังหวะ กันไล่ไม่ไฟครับ
เต็มหลังเห็นบ่ นี่พวกฟ้าอยู่
เสียงเสียดแห้งครับ
พวกฟ้าไม่มีสองฉาก ไปบ่รอด
ว้าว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 นั่นอุบัติเหตุเห็นบ่มือ เป็นน้ำมือเลยครับนี่
มือพวกฟ้ามีสองฉาก
พ่อนันเป็นเลยนะ อันนี้ปีเลยนะครับนี่เด้อนี่ โอ้ยไฟเพิ่น เฮ็ดจักปีครับเนี่ยไฟ
ห่วย
ฮะครั้งแรกออกสู้สนามนะครับผม พร้อมบูชาไฟนะครับออกพรรษาปี65นะครับพี่น้องอุบลราชธานีนะครับ เมืองดอกบัวงามนะครับพี่น้องเอา นะไปรุ่นไปชมน้ำกันนะครับผู้เขาขามนะครับนี่ อยู่กลางผู้นะครับเฮ้ยโกซีโกซีอย่าแย่งอย่าแย่งไฟจากเขา
เราคือเรายิงยิงไฟหนาเด้
ตัวนี้ใส่ดอกสีเล็กนะครับ โอ้ยผู้ดันผู้ดัน
โอ้ดีคือกันแน่เนาะโอ้ยเนียนเบิ่งไก่ว่ะ
มึงงงไปอีกรอด
ก็คือด้านนั้นบ้าน
เหนื่อยทั้งวันมันนิดเดียวพี่น้องนี่ เอาครับตอนนี้ผมเบิ่งไฟผู้ใช้ได้พี่น้องบาทนี่ ขอให้ทีมงานจงโชค ที่นี่อย่างเดียว ผมมีถอย เกียร์ดันเนี่ยไว้ซื้อหน่อย
ยืนบอกไว้นะแนวทหารยืนบอกไว้นำ
คือบ่ง่วง
ว่าเมื่อสายไฟเด้อ ไฟแข้งไฟแข้งไงวะ
บ่มันปล่อยแข้งบ่เจ้าไฟตรงแนวนี้ปล่อยแข้งไว้แนวนี้มันก็เลยไป
ใช่ลูกครูไม่ใช่ลูกครู
ตอนแรก
เส้น
15 เส้น
75
โอ้เจ็ดจะมาบังไฟยังมันคือจะคล้องจะคอรออยู่นี่เอาตัวมาจีกูเลยเหลือ
ไม่ดอกว่าเราใจนะ
ยี่ลี่คือเก่า
มีใส่มือกูสองดอก
ไป ปลอดภัยครับโชคดี
ครับบังไฟใส่ขี่ค้างนี่ประมาณนี้ครับผม ดูลอดแลนลี่
ไปอ่ะ
ลอดแลนลี่
ไปอ่ะ
นี่ครับใส่ขี่เล็กอยู่ประมาณนี้ครับ
แลน
แลนมาใช่ครับ
เจ้าอะไรนะพี่เอา
อาเจ้าอาเจ้าอาเจ้า โอ้ลอดแลนลี่เดินแล้วครับแหลม
ไปไหมลูกแลนแล้ว
แหลมแล้วแหลมแล้วนี่ นี่ครับเป็นตะไลครับผม
เดี๋ยวคิดห้องกันไว้นี่ โอ้ยพ่อกันนี่เนาะ
ขี่เล็กพี่น้อง
โอ้ยไม่ขันหลัง
แสงหาย ไปครับผมมังไฟขี่เล็ก ปิดสนามบ่อยเพ่งนี่ ปิดสนามแล้ววะ
เจ้า เจ้าว่างไหน ว่างไงไหน ไป
ช่วยแม่บ้างนี่ โอ้ดอกสวยครับดอกสวยบังไฟดอกร้อยฟ้าครับนี่ โอ้ดอกงามแห้งที่นี่อย่างเดียว บ้างนี่สมบูรณ์แบบบ้างนี่
ไปไหนก็
โอ้ยเรียบร้อยครับระบายบ่ทัน
โอ้ยบ่พิจารณาไปสิโอ้ยสาธุนี่ละ เอาเลิกใจ
เอาครับพิสนามครับพี่น้อง
พี่สนามครับปัง
พิสนาม มันบ่ย่อยที่ของสั้นไหมเนาะ นี่คันมันย่อยมันติดโต๊ะของมันเป็นผัวเนี่ยเห็นว่ามันบ่ย่อย
หันไฟไปนี่ ไฟหันไปนี่
สั้นต้นไม้แน่มันย่อยลงแน่ มันย่อยเลยเพ่ง มันสั้นไว้แล้วมันดันเขาบังมันน่ะ นี่คันมันย่อยมาอันที่เป็นน้ำลงมาเลยนะนี่ นี่เห็นบ่ <laughs> ดูปิดสนามครับพี่น้องนี่ โอ้ยมันมือย่อยเว้ย ที่นี่อย่างเดียวยอดของการเดินทาง
เจอกันจ้า
สุดยอดของการเดินทางช่างเพ่งนาหนองแคนพิจารณาครับพี่น้องออกพรรษาปี65นะครับภูขามนะครับ นี่ที่นี่อย่างเดียวเข้ามานี่แหลมลูกแหลม แหลมทองการแพทย์นี่ไปไหน สวยงามครับผมปิดสวยงามครับเราเล่นกินปิดเลยนะครับ ออกพรรษาปีนี้นะครับก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับพี่น้องตัวนี้จะบูชาพ่อแม่นะครับนี่บังนี่ครับผู้อัญเชิญบังไฟแม่ของผมเอง มาพี่เอามาพี่ นี่ครับยาย นี่ถ้าพ่อ
ให้ทุกตวงผู้มีเด้อ สาธุ
นี่ครับ พ่อกับแม่รอเล่นกินนะครับเดี๋ยวจะจุดให้เพิ่นเบิ่งบานนี่ สมราคาบ่นี่ครับนอนแล้วเด้ครับแต่ว่าลูกมานะครับรอเล่นกินมาเบิ่งบังไฟนะครับ มาทานมาพ่อ
มาตรฐาน
น่า <laughs> นี่ครับ บูชาคุณพ่อคุณแม่เด้อครับพี่น้องอย่าลืมนะครับบิดามารดานะครับผม สิ่งที่ขาดบ่ได้นะครับ ให้พ่อออกมาเบิ่งเลยนี่ ไปเขาเมื่อเฮาบานนี่ ไปแล้วครับพ่อกันปีหน้าพี่น้องออกพรรษานะครับเดี๋ยวจัดเต็มระบบให้นะครับ FC ท่านใดกะ เอาไปจุดนะครับกับคอมเมนต์มาเลยเด้อครับพี่น้องเป็นยังไงแนวบังไฟนะครับผม ไปครับมาทาน